สวัสดีเพื่อนๆชาว top eleven ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาชิงคัพนะครับ กับ ID เทวาหมื่นกับ ID เจ้าพญาจักรีนะครับ เจอกับ เตอร์กีนะครับ อันนี้ตอนแรกผมพลังน่าจะประมาณไม่เยอะมากนะครับ ผมก็ซื้อตัวมาเพิ่มนะครับ ก็เป็น trick หนึ่งนะครับ เวลา เราจบฤดูกาลนะแล้วเรา อาจจะมีหนึ่งตัวตัวปั้นเรานะ แค่ตัวเดียวหรือว่า3ตัว4ตัว หรือว่าบางอย่างผมเนี่ยผมทำ6ตัวนะเสมอนะผมจะทำประมาณ6ตัวนะ แบบบางตัวมันอาจจะไม่ได้ปั้นหรอกแต่แบบ ซื้อมาในตลาดฟอร์มมันดีอ่ะแล้วเราใช้บัตรฝึกอ่ะ ใช้บัตรฝึกนะไม่ได้แบบไปฝึกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้ใช้เขียวหรือว่าใช้อะไรฝึกนะ ใช้บัตรฝึกผมก็ นับว่าตัวนี้แหละเราลงทุน เสริมอะไรลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูเกมกันนะ คือ พอเรามี6ตัวใช่ไหม พอเราเสริมไป มันก็ทำให้พลังเราเยอะขึ้น นะครับ ต่างจากคนอื่นที่แบบทำมา11ตัวแต่พลังเท่าเราอ่ะ ทั้งที่เรามีแค่ 5-6 ตัว นะเรามาดูแผนก่อนนะครับ เขามาในระบบ 3-3-5-2 นะครับ ไม่มี DMC นะ ซ้ำไหม เข้าไปแล้ว Hedberg นะครับ ตัวนี้ได้จากกิจกรรม King of King นะครับ ตัวนี้เป็น ST King of King มันจะแจก ST 2 skill เนาะ เป็น หน้าเป้ากับฟรีคิกนะครับ แผนเมื่อกี้เขาใช้หลัง3นะ ST แล้วก็จะ ต้องอาศัยลูกซ้ำอย่างเมื่อกี้ วัดกันเลยอะแต่ถ้าเขา ปั้นหลังมาก็อาจจะเอาไม่อยู่นะ ทีนี้ตรงกลางเขาอ่ะมันไม่มี DMC ผมใช้2 AMC เนี่ยประกบเห็นไหมเพราะ MC ที่มีตำแหน่ง อันนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ ก็เอายืนไว้งี้แหละ นะครับ เพราะว่าพลังเราเยอะกว่าอยู่แล้ว ก็เล่นแบบเจ็บๆไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนมันจะทำให้ overall ทีมเราลดลง แล้วระบบมันจะคำนวณตาม overall ที่เราลดลงนะ ถ้าเกิดเราตำแหน่งต่อตำแหน่งเราแพ้เนี่ยจบเลย ตรงนั้นโดนเจาะกระจุยเลยนะครับ นั้นเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะอย่างผมไม่มีตัวเปลี่ยนผมไม่เปลี่ยนนะ แต่มันไม่มีผลต่อเกมนะมันมีผลแค่ ในแนวพลังเฉยๆในแนวพลังรวมอ่ะมันยังนับอยู่นะมันยังนับพลังรวมว่าเนี่ย132แต่ถ้าตามตำแหน่งอ่ะมันไม่มีผลเลยตอนเนี้ย เหมือนผมมี ST ตัวเดียวตอนนี้เหมือนผมมี ST ตัวเดียว มี AMC ตัวเดียวนะครับ ครับผมมาดู buff กันนะ ผมเตรียม buff มาเท่าไหร่ 14 14 ส่วนใหญ่ผมจะใช้ possession ประมาณ 16 นะ การครองบอล 16 อากาศมันเย็นนะ อากาศค่อนเย็นนะครับ ทำไมฤดูกาลนี้ผมใช้ หลังเป็น DRDL เพราะว่าใน Elite มันเจอคู่ต่อสู้ที่ใช้ AMR AML นะครับ ผมก็เลยไม่ใช้เป็น 3DC ผมก็เลยใช้เป็น DRDL นะ ยิงไม่เข้า ล้ำหน้าเลย เขาไม่มาคุมนะ แต่เขากดบัฟฟรีไป 2% อยู่นะครับ กลางแล้วก็เหมือนเดิมนะ โอเค แล้วเป็นตัว ล้ำไหมเนาะ เฮปเบิร์ก ล้ำหน่อย ล้ำเยอะเลย 91 ครึ่งหัว เอาครึ่งแรกเราจะเล่นไปประมาณแผนเดิมไปก่อนนะครับ แล้วเราก็หาจุดบกพร่อง แก้เกมมันครึ่งหลังนะ มันจะทำให้รูปเกมดีขึ้น สลา แผงกลางเราอ่ะ โซเวนเซ่น 6.8 ทั้งที่ขุนเดชมันเจ็บใช่ไหม แต่มันยังแต้ม 7.2 นะครับ แปลว่ามันยังเล่นดีอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโซเวนเซ่นออก เพราะแผงกลางเรา แผงหลังมันไม่ค่อยได้บอล มันก็จะได้แต้มประมาณ 6.8 6.9 7 ประมาณนี้นะครับ จะเปลี่ยนโซเวนเซ่นออก โอเค แล้วก็จะบุกมากขึ้น เข้าปกตินะฮะ อันนี้เป็นถ้วยแรกของเดือนกุมภานะ แล้วมันยังไม่เปลี่ยนตัวให้วะ เวลาไม่เปลี่ยนก็ อาจจะขยับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนิดนึงนะครับ ปกติมันจะเปลี่ยนตัวนะ กดครึ่งหลังมันจะเปลี่ยนให้เลย ถ้าเลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่เสร็จแล้วก็ ออกเข้าใหม่นะ ออกเข้าใหม่ เปลี่ยนให้แล้ว อันนี้ต้องดูจริงๆ คือบางทีแบบกดรีบๆ แล้วก็เปลี่ยน ID ใช่ไหม แล้วก็ไปเล่น เขาเรียกอะไรนะ กระชับปะ ชับ สายชับ เพื่อหาเขียว บางคนได้วันละ 20-30 เขียวเลยนะ ก็แล้วแต่ความขยันนะ เราขี้เกียจ <laughs> เราแค่ดูวิดีโอแล้วก็ขี้เกียจละ 25-28 เขียวต่อวัน ยัง 1-0 อยู่เลยอ่ะ สกอร์ไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ จะโดนยิงไหมนะ เฮ้ยยิงไม่ได้ ดูสถิติกันนะเขาได้ยิง4ไม่เข้ากรอบเลยยิง7เข้ากรอบ5เข้ากรอบได้ประตูเดียว ก็คมอ่ะ <laughs> ล้ำหน้านะลูกนี้ ใครสไตล์เหลือๆเหมือนผมเนี่ยก็กดเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องเก็บไว้ใช้ในพวกอีไลท์หรือว่าแบบ ในพวกอีไลท์หรือแบบ พวกลีกอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาจะเน้นลีก แต่ผมเน้น4ถ้วยอ่ะผมพยายามเล่นให้ได้4ถ้วยทุกฤดูกาลนะ จริงๆเล่นระดับไดมอนด์หรือแบบระดับ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ อันติเมทเนี่ย ก็สนุกนะ ความตึงมันก็จะต่างกันเยอะเลย อันติเมทก็จะ วัดพลังกันเลยอ่ะ <laughs> เอาละมาช่วงนาที70นี่แหละจะเริ่มได้ยิง มาไงเฟเตสอ้าว เลี้ยงเอาฟาวนะ โบชเนกเสียฟาวไปนะครับพรุ่งนี้และขุนเดช เจ็บไปก็เป็นโดมินิกโทโรโตเป็นคนยิงเข้าไหม เยสเข้าด้วย <laughs> มันจะเอาตัวที่ชูดเยอะสุดเป็นตัวยิงนะ ระบบมันจะปรับเป็นตัวชูดเยอะสุดแล้ว มันไม่ได้เอาตัวจบสกอร์เป็นตัวยิงนะตัวชูด เลี้ยงไฟอะเหลืองอันนี้แดงไหมเนี่ยเหลืองแดงไหมเนี่ยเหลืองที่2อะโบชินิกเหลืองแดงอะได้เปรียบเลย โบชินิกมันตำแหน่งอะไรวะ มาดูช่องโหว่MC เห็นไหมมันโดน2 AMC กดมันก็ แล้วมันไม่มีคนมาคุมนะฝั่งนั้นเขาไม่มาคุม2 AMC กดมันก็เล่นง่ายนะ โรมันเพียสส่งให้คุณเดชคุณเดชเจ็บอยู่ยิงไม่ได้ โอ้ยโรมันเพียสจริงนะครับ ไลน์แมนอะไร <laughs> กระตุกไปเลยนะเวลาเครื่องผมมันเก่าแล้ว เวลาใครส่งอะไรมามันก็เนี่ยหน่วงๆนิดนึง แต่มันยังลากได้อยู่นะ น่าจะได้ฟาวลูกนี้ เลี้ยงวนๆแถวหน้ากรอบเนี่ยเหมือนจะเลี้ยงเอาฟาว <laughs> ความจริงแล้วผมเป็นตุรกีเนี่ยผมอาจจะสู้ได้ก็ได้นะเพราะผมปั้นมา6ตัวอย่างเงี้ย พลังเยอะกว่าผม130ผมก็ไม่ได้กลัวนะ โดมินิกโทรโต้เหมา2เลยวะ3เลยนี่ว่าแฮตทริกเลยนี่ว่า โมจะโมลืมดู ซ้ำไหมไม่เข้า เฮบเบิร์ก ST นะตัวนี้ เลี้ยงไปยิงโอ้โหเลี้ยงส่งให้ประตูปะโถ มันยิงไปลูกหนึ่งป่าวะ หรือ2ลูกอ่ะ ยิงลูกหนึ่ง โตโต้ยิง3ประมาณเพียสยิง1เนี่ยพวกกองหน้าพวก ST อ่ะมันจะ ถ้าเจอ3 DC อ่ะมันจะค่อนข้างเล่นไม่ออกนะ บางคนเขาเลยไม่ใช้ ST ใช้แค่ AMC นะอันนี้ก็เป็นแชมป์แรกของ ID เจ้าพระยาจักรีนะครับ คอนเกรส พลังโคตรเหนือ เพื่อนถามทำได้ไงทำไมพลังเยอะอย่างนี้ ก็ต้องกลับไปดูที่ การเตรียมทีมตอนจบฤดูกาลนะครับ เดี๋ยว มีแข่งลีกตอน 5:23 ขออนุญาตดูวิดีโอสักนิดนึง เนี่ยแล้วก็นับพอกดวิดีโอปุ๊บแล้วก็นับประมาณ11วินะ อันนี้น่าจะประมาณ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12พอประมาณปุ๊บแล้วก็เลื่อนหน้าจอให้ปุ่มจุดกลมๆเนี่ย แล้วเราก็เข้าแอปใหม่ ปุ๊บมันก็จะอ่าน เราไม่ต้องดูจนจบ30 40 50 60วินะไม่จำเป็นนะครับ ขออนุญาตเตรียมแผนนิดนึง อันนี้5 โมงใช่ไหม ขอดูแผนคู่ต่อสู้ก่อน ใช้ 3 MC ML MR ใช้แผนเดิมได้นะครับ 4 4 5 1นะ แต่ตรงกลางเขาใช้ 3 MC อันไหน วันวาเลนไทน์นะวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะโยก เราไม่จำเป็นต้องใช้ DMC นะ ประมาณนี้ได้เลย ใช้ได้แล้ว ก็ ฟ้าไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็เติมให้มันเต็มๆไป อันนี้เขียวมันจะมาตอนเท่าไหร่ อันนี้ 14 15 16 35 น่าจะมาอีกรอบหนึ่งป่ะ ขอเช็คพลังแป๊บหนึ่งนะ ก็ถ้ามันสัก 80 อ่ะ โอเคอยู่นะ อันนี้ 67 100ไป 6 76 ได้ละ อันนี้โอเคแล้วนะ เติมตัวเดียวพอ ได้ละ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ให้ดูก่อน ให้เพื่อนๆดูก่อน ทำไมมันถึงพลังเยอะถึง ผมจะเซฟเป็นแผนนี้นะ ถึงเท่าไหร่นะ 132 ต่อ 100 ทำยังไง คือเริ่มฤดูกาลอ่ะ ผมมีแค่ 5-6 ตัว 6 ตัวคือนับประตูด้วยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนแผงหลังก่อน แผงหลังเราจะ 1% หมดเลย เป็นอย่างนี้ ใส่ตัวอะไรไปก็ได้หรอก อันนี้คือไม่มีนะ เดี๋ยวเอาออกมา เอาไว้ด้านล่าง นะทำให้ดู ทำยังไงถึงจับคู่ได้อย่างนี้นะครับ MC ก็ไม่มี อันนี้เอา ผมเอาหลัง3ตัวผมออกแล้วใช่ไหม MC 2ตัว ก็ไอตัวนี้ผมปั้นอยู่ ถือว่านับ มี GK มี ML MR MC ตัวหนึ่ง แล้วก็ DMC ตัวหนึ่ง AMC ตัวหนึ่ง กล้องหน้าไม่มี เห็นไหม น่าจะประมาณนี้ เห็นไหม พลังผม 71.8% เอง ระบบมันจะจับคู่ให้เราเจอคู่ต่อสู้ที่ เก่งกว่าเสมอนะ อย่างลีก เดี๋ยวตอนนี้ผม 71.8% ใช่ไหม ให้ดูในลีกก่อน ในลีกเนี่ย คนนี้คนไทยฟูโอกะเนี่ย ในลีก 208.2 เห็นไหม ของผม 198% มันจะต่างกันประมาณ 10% เห็นไหม 10% 5 ถึง 10% นะ อันนี้เขาน่าจะซื้อตัวหรือว่าเล่นกิจกรรมได้ จริงๆมันน่าจะ 5% 5 ถึง 10% อะประมาณเนี้ย แล้วก็ดูครับ มาดูครับ ดูเมื่อกี้ผมกดดูตรง overall นะ ไม่ได้ดู 108.2 นะ เนี่ย กดตรงนี้มันจะมี quality คือ 207 เห็นไหม ของผม 198 เห็นไหม over quality เราจะน้อยกว่าเขา มันจะเพิ่มอย่างนี้เสมอเลย เพราะว่า มันต้องการขายแพ็กเกจ ขายอะไรเงี้ย คือเขาทำธุรกิจนะ เขาไม่ได้ทำการกุศลนะครับ เข้าใจใช่ไหม <laughs> คือเขาทำธุรกิจเขาไม่ได้ทำการกุศลเนาะ เนี่ย คู่ต่อสู้ผม ทำไมผมต้องอัพมา130กว่าใช่ไหม นี่ เพราะคนนี้เขาอัพมา 213% อย่าง207 208เนี่ย ผมก็ยังโอเค ยังพอสู้ไหวถูกไหม Quality 10% แต่ถามผมว่าทำไมเพื่อนบางคนไม่อัพ Quality แต่ทำไมสู้ได้ เพราะว่าเขาซ่อมนักเตะ คำว่าซ่อมนักเตะคือเขามีตัว แผงกลางเขาเนี่ย MC 3 ตัวเต็มๆเลย ฟูลเลย MR ML แล้วก็ DMC แล้วก็ AMC แต่หลังเขาเนี่ย อาจจะ1ดาว GK ก็1ดาว อาจจะมีแค่7ตัว แต่เขาซ่อมตัวไง เขาซ่อม คือเขา อย่างพลังลด 20% เขาก็หาอะไรบัฟมาเสริมฝึกเพิ่มอะไรเงี้ย ให้พลังมันใกล้เคียงเดิมนะ มันก็สู้ได้ถูกไหม บางคนก็พลังเหนืออยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้ซ่อมอะไร อย่างตอนเนี้ยผมรู้ตัวละว่า คุณภาพผมน้อยกว่า เนี่ยเปิดฤดูกาลมันจะเป็นอย่างเงี้ย198ใช่ไหม อีก 2% ก็200ตามอยู่ 15% ถูกไหม มันคือ quality นะ มันไม่ใช่ overall ขอ add หน่อย มันจะยอม add ไหม แล้วทีนี้ทำไมผมต้อง เพิ่ม DRDL เพราะว่าไอ้คนเนี้ย มันไม่ได้ใช้ มันใช้ ST เด่น ST มันตัวธรรมดาเลยST มันตัวธรรมดา มันใช้เป็น AMC กับ AMR เด่นนะ เนี่ยมันทำ 180% เห็นไหม มันไปซ่อมตัว AMC AMR มัน อย่างเยอะเลย อย่างโหด แล้วเราก็กดเทียบกับตัวเราก็ดู อันนี้มันเป็น AML ก็ต้องเทียบกับ ML วะ ML เราชื่ออะไรวะ โรมันเพียส นี่เห็นไหม ของเราก็เยอะอยู่ <laughs> ของเราก็ไม่เบา แต่คือถ้า overall ทีมรวมอ่ะ มันจะสู้ อาจจะแพ้ลูกนึง หรือว่าอาจจะชนะลูกนึง หมายถึงเราอ่ะ อาจจะแพ้ลูกนึงอาจจะชนะ มันจะสูสีแหละ มันไม่ได้แย่นะ มันไม่ได้แย่ แต่ถ้าเราอยากชนะ ชัวร์ๆเราก็พยายามเสริม พยายามซ่อมนะครับ เสริมหรือซ่อมนักเตะนะ มันไม่มีหรอกเล่นมา 10-20 ฤดูกาลปล่อยตัวเดิมๆ บ้า ไม่มี มันต้องเสริมหรือซ่อมขึ้นมานะ ถ้าทีมเราลดไป 20% อย่างเงี้ยเราก็ต้องเสริมขึ้นมาใช่ไหม ไม่งั้นเกมมันก็ไม่สนุกดิ ก็เล่นแต่แบบเดิมๆ น่าเบื่อจะตายใช่ไหม เขาก็ต้องทำมาแบบนี้แหละนะครับ อุดหนุนเขาหน่อย มัน อุดหนุนนิดนึงถ้าสำหรับสายเติมสายฟรีอย่างเงี้ยสายฟรีอย่างเราก็อย่างเราไม่ได้อุดหนุนเขาใช่ไหมแล้วก็พยายามเล่นดูวิดีโอ หาของหาเขียวมาแบบ ฝึกนักเตะอะไรประมาณนี้นะครับ บ่นไปเรื่อย มาเข้าเรื่องกัน คือผมทำ AML อย่างเขาทำ AML AMR มาผมก็เลยเสริมเป็น DRDL เพราะว่าผมต้องการป้องกันใน เกมด้านข้าง ส่วน ST เนี่ยตัวธรรมดาเลยไม่ได้โหดไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ตัวโหดเขาคือ นี่แหละ3ตัวเนี้ยแค่นั้นแล้วก็แผงกลางก็ธรรมดา นะ อาจจะเยอะอยู่ค่ามันก็อาจจะเยอะอยู่อะแต่มันก็ไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้นอะ ที่แบบเราต้องกลัว ก็วัดกันไป ประมาณนั้นอะฟิลประมาณนั้นอะ ก็วัดกันไปเลย นะครับโอเค คลิปนี้ก็ ทำให้ดูว่าทำไมผมต้องอัพตัวประมาณนี้ แล้วทำไม พลังผมถึงเยอะขึ้น เรามาดูว่าผมเอานักเตะมาจากไหน อย่างเฮดเบิร์กเนี่ยผมได้มาจาก King of King นะต้องเล่นตั้ง3เฟสอดหลับอดนอนเล่นตั้ง3เฟสนะ มันก็สนุกอ่ะเราเล่นเพื่อความสนุก เล่นเอาสะใจนะ <laughs> บางทีเราก็ไม่ได้อยากได้หรอก AST ตัวเนี้ย แล้วมันแค่30โทเค็นเองไม่อยากได้หรอก แต่เราสนุกขำๆอย่างนั้นแหละคือเราไม่อยากแพ้อ่ะพูดง่ายๆเราไม่อยากแพ้ ก็มันก็ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วมั้งตอนนั้นไม่น่ามี อ๋อมีแจก DR แจก DR จากกิจกรรมไอ้อะไรวะ ที่มันเจอกับคนจริงๆเล่นน่ะ มันแจก DR กับ ML เอ้ย AMR ทีนี้ AMR เหมือนผมมีแฮนด์อยู่แล้ว มันไม่ได้ผมก็เลยขายไปผมได้มาอยู่แต่ว่าผมขายไป ผมก็เลยใช้แค่ DR นะครับ DR นี่คือตัวแจกนะ แล้วก็ซื้อ DL มาเพิ่ม อันนี้ซื้อมา อายุ23ฟอร์มมันดีนะ ผมก็เลยซื้อมามันเห็นไหม78 78นัดไหนเล่นแย่ก็คือ7เล่นเสมอตัวก็คือ8นะฟอร์มมันค่อนข้างดี นะ78 78ถ้ามันเล่นไม่ดีมันคือจะล่วงไป6เลยนะ อันนี้คือซื้อมาตอนซื้อมันฟอร์ม90 90 88อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยไม่มี7พอมาอยู่ทีมเรามันมี6มี7แต่8อย่างเงี้ย อย่างตัวนี้ก็น่าจะซื้อมาตอนนั้น อันนี้น่าจะซื้อมา MC ผมซื้อ MC มา2ตัวเพราะว่าแข่งเฟส2แล้วพลังมันน้อย ยังไม่ได้เฮปเบิร์กนะตอน ก็เลยเสริมกลางก่อน2 MC เสริมกลางเพื่อ เพื่อจะชนะ <laughs> เฟส2พอได้เฮบเบิร์กพอได้2 MC มาใช่ไหม พอเสริมเสร็จปุ๊บ กลางมันล้นเดะเห็นไหมเนี่ย พอเสริมปุ๊บเนี่ยมันเหลือตัวหนึ่งมันเหลือกลางตัวหนึ่ง จริงๆมันไม่เหลือหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ ST ใช่ไหมเอาตัวนี้มาเราใช้ DMC กับ 3 MC 1 2 3เห็นไหม MC 3ตัว พอได้เฮบเบิร์กมาปุ๊บกลางมันล้นเดะ ก็เอาไว้สำรองไป เพื่อนก็แบกพลังไปไม่เป็นไรนะเล่นขำๆเลยละ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมก็ได้มา132ผมก็ไม่ได้ซ่อมไม่ได้เสริมอะไรมากนะ ส่วนใหญ่ผมอาศัยแบบเปิดฤดูกาลมาผมก็เล่นกิจกรรม เสริมตำแหน่งเข้าไปอย่างนี้หรือว่าซื้อตัวมาเพิ่มตัว2ตัว3ตัว ซื้อมาขายไปอ่ะประมาณนี้แหละถ้าเพื่อนๆรู้หลักการว่า ต้องซื้อตอนไหนส่วนใหญ่ผมก็ซื้อหลังกิจกรรมมันเริ่มแล้วเริ่มปุ๊บพอจอยกิจกรรมเสร็จ ผมก็ซื้อนักเตะอย่างเงี้ยประมาณนี้ แต่บางทีผมก็ไม่ได้ซื้อ ส่วนใหญ่ที่ผมซื้อเพราะว่าผมมองไว้แล้วว่า ผมจะไปสู้กับ Elite League ไงสู้กับเพื่อชิงถ้วย Elite League ผมก็เลยซื้อผมคิดว่าผมจะซื้อตำแหน่งนี้อะไรประมาณนี้ เพื่อนๆก็ดูทีมตัวเองว่าตัวเองบุก ทีมตัวเองอ่อนตรงไหนยวบตรงไหนก็เสริมตรงนั้นนะครับ จะได้เล่นสนุกสนุกนะครับโอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนถ้า เพื่อนๆมีคำถามอะไรก็เม้นต์กันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ